เออ ชอบจริงๆเลย นะครับชาวเน็ตเขาไป ทำภาพนี้มาว่า อ่า The Standard อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้อง To Standard เออ ก็คือสำนักข่าว Standard นะครับ นะ เขาสองมาตรฐาน <laughs> Two Standard ก็คือสองมาตรฐาน นะครับ เพราะเขาไปจับผิดว่าตอนที่เป็นชัดไอตอนที่เป็นอัศวิน เป็นผู้ว่าเนี่ย โอ้โหโพสต์ข่าวแบบว่านะพาดหัวข่าวแบบน้ำท่วมกรุงเทพซ้ำซาก จำเจ นะเออแก้ปัญหาไม่จบไม่สิ้นสักที แต่พอเป็นในยุคชัชชาติปุ๊บ โอ้โหฝนตกชุ่มฉ่ำ <laughs> ฝนตกชุ่มฉ่ำ โอ้ยเลิงล่าอากาศดีเหลือเกิน มีความชุ่มฉ่ำ <laughs> นะครับมีความแบบ ในมุมมองของสามกีบเนี่ยเวลารถติดตอนนี้กลายเป็นว่ามุ้งมิ้ง <laughs> รถติดตอนนี้มุ้งมิ้งเลยนะครับ นะ เออ นั่นแหละครับนี่แหละคือความสื่อ สื่อมันสองมาตรฐาน สื่อมันอวยชัชชาติสื่อรับใช้นายทุน นะครับ นะ คนก็เลยบ้าตามอุปทานหมู่บ้าตามไป นะและไอ้ชัชชาติก็เก่งเก่งในการใช้สื่อจริงๆอัศวินก็ไม่เก่งไม่เก่ง แกจะไลฟ์สดแล้วก็พูดแบบชัชชาตินี่แกก็ทำไม่เป็นหรอก ใช่ไหม เออ แกก็เลยบอกพูดพูดพูดไม่เก่ง <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็สอบตกไปพูดไม่เก่งพูดไม่เก่ง นะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าสร้างมาตรฐานใหม่แล้วชัชชาตินี่สร้างมาตรฐานใหม่ผู้ว่านอกจากจะหาอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นอกจากจะทำงานคิดนโยบายอะไรแก้ปัญหาต่างๆมาตรฐานใหม่คือต้องไลฟ์สดเก่ง ต้องเป็นพิธีกรเองได้ด้วยอ่า เนี่ยเห็นไหมเขาไปอะไรนะบก.จราจร เขาก็ไป <coughs> นะตำรวจก็มาตั้งแถวต้อนรับแล้วเขาก็มีการหวัดดี เอฟ ซี นะหวัดดี เอฟ ซี นะเดี๋ยววันนี้ผมมาที่บก.จราจรเดี๋ยวจะมารู้เรื่องการจราจรหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงมันจะแก้ยังไงได้ นะเดี๋ยวตามมาตามมานี่เห็นไหม เออมันต้องพูดกับเป็นพิธีกรเองด้วย เห็นไหมเหมือนทำเรียลลิตี้เลยตอนนี้ยิ่งกว่าบ้านกกอกอีก ยิ่งกว่าลุงพลอีกเห็นไหม นะคนไอ้คนติดตามก็ชอบติดตามเหมือนเป็นการเรียลลิตี้ นะได้เห็นการทำงานนะ โอ้โห ชื่นชมน่ารัก ถึงแม้ว่าจะนั่งตอนรถติดอยู่ก็เอ๊ะท่านผู้ว่าเขาไลฟ์สดอยู่เขากำลังแก้อยู่เขากำลังไลฟ์สดอยู่มีความสุขจังเลยอย่างเงี้ยฟินฟินไป นะครับฟินน้ำแตกไป นะ เออ นะต่อไปเนี่ยนะ ก็เพิ่งเพิ่งเคยเห็นนี่แหละที่แบบ จะต้องไลฟ์สดตลอดเวลาแล้วก็ เหมือนแบบ ไปไหนก็จะต้องไลฟ์สดไลฟ์สด เออ เดี๋ยวผู้ว่าคนคนใหม่มาต่อจากชัชชาตินี่มันไม่ต้องแบบอ้าววันนี้เราไปดูอันนี้กันครับวันนี้เราไปดูเรื่องกันครับ นึกแล้วก็แบบหืม จะให้กูนั่งดูแต่ไลฟ์สด นะผู้ว่านี่จะไลฟ์สดอย่างเดียวเลยใช่ไหม เออ อ่ะก็เป็นสไตล์มั้งนะคง ก็คงเป็นแบบสไตล์ใครสไตล์มันหรือเปล่า คนอื่นก็คงจะไม่ไลฟ์สดอะไรอย่างนี้หรอกแต่สมัยนี้มันโซเชียลไง ใช่ไหมครองสื่อครองโลกนะครับใครครองสื่อคนนั้นครองโลกยิ่งไลฟ์สดก็ยิ่งได้เรตติ้งนะก็ต้องต้องรอดูกันไปนะว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันจะช่วยให้ เรตติ้งตกหรือเปล่านะครับก็ก็ช่วงใหม่ๆก็อาจจะเห่อกันหน่อยแต่อาจจะไปสักปีก็คนจะเริ่มเบื่ออะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ